สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้เราอยู่กับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มาอัปเกรด สอง รายการ เป็นชุดฝาท้ายไฟฟ้าและกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้ากันเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดกระบอกโช้คฝั่งขวาติดตั้งตรงรุ่น อันนี้ชุดกรอนดูดแล้วก็สวิตช์ปิดด้านท้าย อันนี้เป็นโช้คฝั่งซ้ายนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ รีโมทเดิมสามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ สั่งปิดฝาท้ายที่รีโมทเดิม เพียงแค่กดปุ่มฝาท้ายก็จะเปิดและปิดอัตโนมัติ สวิตช์ด้านท้ายสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ด้านหน้าจะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายอีกหนึ่งจุดอยู่ตรงคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ สั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหน้า ปลอดภัยด้วยระบบ safety ป้องกันการหนีบ มาพร้อมระบบ kick sensor เราสามารถใช้เท้าเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ใช้เท้าเตะปิดฝาท้ายนะครับ เปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าการใช้งานก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกด้านหลังที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับ เป็นรุ่น Xiaomi DDPAI Z สี่สิบ สอง เค นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามีบริการติดทั้งในและนอกสถานที่ สินค้าทุกชุดรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม วันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ